โอเคครับ ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมร้านค้าพเนจร สกินถาวร 100% การันตีสกินถาวรทุกครั้งครับ โดยหากถ้ามีสกินนั้นอยู่แล้วครับ จะได้เป็นเพชรแทนครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มต้นเพียง 99 บาทเท่านั้นครับ ระยะเวลาของกิจกรรมครับก็คือ 2 สิงหาจนถึง 8 สิงหานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการเข้าก็ไปที่ร้านค้าครับ ร้านค้าพเนจร แล้วกดไปที่หมุนไปเลยได้เลยครับ จะได้ตัวอะไรนะ โอ้ ได้ตัวนี้ เอาก็ดีครับ ผมยังไม่มีเลย อ๋อ มันเป็นสไตล์แต่งตัวแบบญี่ปุ่น อ๋อ มันเหมือนคุณในวอลเลอร์พานครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับ แล้วหลังจากนี้ผมจะลองทดลองฮีโร่ทุกคนดูนะครับ ว่าสกินนี้เป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วครับ ก็อันนี้เป็นสกิลที่1นะครับ ก็สกิลที่2 แล้วก็ ultimate ครับ จากภาพรวมก็รู้สึกว่าก็เหมือนแค่เปลี่ยนชุดการแต่งกายเฉยๆเนาะ แล้วก็ที่เหลือสกิลอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิม ก็ สำหรับสกินนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เหมือนเด็กมัธยมของญี่ปุ่นเนาะ สวยดีครับ ถ้าจะได้ดี no effect ถ้ามีนิดนิดนึงก็น่าจะดีเนี่ย แต่ก็ถือว่าสวยครับสำหรับสกินนี้ โอเคครับ สำหรับสกินนี้ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่ได้ทดลองสกิลให้ทุกคนเห็น ทดลองสกินให้ทุกคนเห็นแล้วครับ ลองมาดูว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ยังหมุนที่ 99 คูปองเท่าเดิม ก็ถ้าใครสนใจสกินนี้ก็ลองมาเล่นแวะลองมาเล่นกันได้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็จบอย่างนี้ เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ ขอบคุณครับ